ประทานพรบุญเนี่ยเขาพร้อมจะเปิดให้เราทุกเวลา แต่เราต่างหากล่ะ เรารู้จักกันดีแล้วยังล่ะ เวลาใดเป็นทุกข์ไม่ท้อไม่ถอย เราต่างหากที่ปฏิบัติได้นิดเดียว ถึงบอกว่า ถ้าทำได้ไม่ติฉินไม่นินทาแม้แต่คนเดียว ทุกครั้ง เห็นอะไรกระบะไม่แตกไม่โมโห ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ติฉินนินทา ตัดได้ปลงได้วางได้ถ้าใครทำได้ ไม่ต้องรอชาติหน้าพ้นทุกข์กันชาตินี้เลยฉะนั้นไม่ต้องไปรออะไร เป็นชาติหน้าร้อยภพแสนชาติเห็นกันชาตินี้เลย แต่ทำได้จริงไหม เพราะการจะทำความดีมักจะมีมารจริงไหม พอจะทำความดีปุ๊บมารมันล้มมาทวงเต็มไปหมด ทีนี้ความดีแล้วไม่พอแจกกันเพ่นอีกเนาะ <laughs> พยายามฝึกกัน แล้วเราจะไปหาอโหสิกรรมที่ไหนล่ะ กับเมื่อเรามีที่สวดมนต์มีที่ไหว้พระ มีที่อโหสิกรรม นะ เป็นโอกาสแล้ว ถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้เราจะไปวัดไหนก็ไม่ได้ อยู่ร้อนไม่ได้อยู่เย็นก็ไม่ได้ คนจะต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านดีร้าย ต้องผ่านได้ซะก่อน นี่ดีก็ไม่ผ่าน ทำไมไม่ผ่านดีมันแตก <laughs> แตกบ่อยๆดีเนี่ยนี่เห็นไหม ผมสู้มารไม่ไหว มารมันเยอะ พระอาจารย์มาก่อนพูดอยู่เสมอแม้แต่ตัวเองอาจารย์ก็ไม่ไว้ใจอาจารย์เองตัวอาจารย์เองอาจารย์ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย จริงนะไว้ใจมากๆไว้ใจทีไรเผลอทุกทีเลยนะ ไปดูได้เลย ขนาดตัวเองยังไม่ไว้ใจตัวเองเลยลองนึกออกกันแล้วกัน ศึกษากันดีๆถ้าเราไม่รู้บุญรู้กรรมเราแสวงไปทั่วโลกทั่วแผ่นดินแสวงตาย ไม่สำเร็จ ไม่เจอหรอก ก็เพราะว่าที่เราไปทั้งหมดนั้นเจอหมดแล้ว แต่เราไม่ตื่นแจ้งมัน ฉะนั้นก็ฝึกฝนกันดีๆนะเพราะว่าการฝึกสติ เพื่อจะให้สติเราเนี่ย ไป เจริญศีลเจริญสมาธิปัญญาได้แน่นหนาได้มากๆเมื่อได้มามากแล้วจะได้มาฝึกผลในกายในจิตเรา พอเจอเรื่องเจอปัญหาอะไรอารมณ์สติของเราจะระงับได้แต่ต้องฝึก สติฝึกศีลสมาธิปัญญาเยอะๆ